สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ สถานี บี ที เอส ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับสถานีขนส่งหมอชิดเก่านะครับ นะครับ ฝากตรงข้ามกับหมอชิดเก่า คือสถานี บี ที เอส หมอชิด ซึ่งสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของเรานะครับ เมื่อเราเดินออกมาจากสวนจตุจักรก็จะมาเจอเลยนะครับ ส สถานีนี้เรียกว่าสถานีสวนจตุจักรนะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน การเดินทางก็ การเดินทางก็จะมี ลิฟต์นะครับ ลิฟต์ สะดวก เริ่มสัมผัสแอร์เย็นฉ่ำ ภายใน ภายในนะครับ เราจะพามาดูภายในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับ สถานีสวนจตุจักรนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่องทางเข้า ตรงกันข้ามกับ หมอชิดเก่า สถานีขนส่งหมอชิดเก่านะครับ ภายในก็จะมี นะครับ ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรอง ทางเข้านะครับ เราก็จะไปทางเข้านะครับ เราจะไปทางเข้า ก็จะลงลิฟต์บันไดเลื่อนต่อไปนะครับ ภายในนี่คือชั้นแรกนะครับ นี่คือชั้นที่สองที่จะลงไปชั้นใต้ดิน ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีของการ ซื้อชิปนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางผ่าน แล้วก็ช่องทางการแลกแลกเหรียญ ชิปได้อัตโนมัติ สำหรับเราไม่ได้เอาเหรียญมามานะครับ เราก็จะไปแลกโดยการใช้แบงค์แลกนะครับ อันดับแรกเราต้องเตรียมตังค์ นะครับ เรา เราไม่มีเหรียญเราต้องมาแลกตรงนี้นะครับ อิสรภาพครับ อันนี้นะครับ เราก็จะได้ชิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ชิปมา นี่นะครับ ชิป ชิปในการเดินทางนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ นี่คือช่องทางเข้านะครับ เราก็จะสแกน สแกนชิปใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดแล้วก็ต้องรีบเข้านะครับ เมื่อเข้ามาก็ปิดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือบันไดเลื่อนลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ บันไดเลื่อนลงไปข้างล่าง ลึกเหมือนกันนะครับ ชั้นที่สามไปท่าพระนะครับ ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่แน่ใจนะครับ ก็มาสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ สถานีสวนจตุจักรเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเส้นทางที่เราอยู่ก็คือสวนจตุจักรตรงนี้นะครับ ปลายทางก็คือท่าพระ แต่ว่ามันจะมาต่อที่อิสรภาพตรงที่เราจะไปกันนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับผู้คนก็ เข้าออฟฟิศเข้าสำนักงานแล้วก็เดินทางไปเรียบร้อยแล้วดูผู้คนก็ บางตาลงไปเยอะเลยนะครับ จะหนาแน่นก็เช้าเที่ยงเย็นนะครับช่วงคนเดินทางช่วงเลิกงานนะครับ เราก็จะยืนรอกันบริเวณนี้นะครับ ให้ดูสภาพภายในนะครับรอรถไฟ ไม่นานครับ เดี๋ยวรถก็มานะครับ เวลายืนนะครับอย่าไปใกล้ประตูนะครับเพราะว่าเป็นอัตโนมัติเปิดปิด ขามานะครับประมาณสี่สิบนาทีการเดินทางจากสถานีอิสรภาพมาที่สวนจตุจักรนะครับการเดินทางก็รวดเร็วดี ปกติจะมีเจ้าหน้าที่รปภนะครับคอย ยืนดูแล แต่ตรงตรงนี้นะและตอนนี้ทำไมถึงไม่มีไม่ทราบนะครับ หรืออยู่มุมไหนก็ไม่รู้นะครับ สถานีจตุจักรนะครับไปทางสถานีท่าพระ โอเค โอเคนะครับสถานีสวนจตุจักรนะครับไปทางสถานีอิสรภาพท่าพระ สำหรับการเดินทางก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีก็โอเคนะครับเป็นเส้นทางเลือกเส้นทางหนึ่ง
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station กำแพงเพชร Train doors open on the right.
เนี่ยครับภายในสภาพภายในนะครับ การเดินทางสะดวกราบเรียบ สะดวกเรียบร้อยในการเดินทางนะครับ ช่วงบ่ายบ่ายแก่ๆครับ แล้วก็จะจบไว้ที่สถานีกำแพงเพชรนะครับ สถานีกำแพงเพชร
สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเคครับ เนี่ยครับ สถานีกำแพงเพชรถึงแล้วแป๊บเดียวเองนะครับ ไม่มีคนขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักพักรถก็จะออก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube Channel ปลามังกรต้นกระบองเพชรด้วยนะครับ ฝากดูย้อนหลังสามารถกดติดตามได้เลย เราจะมีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกัน โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับโอเค สวัสดีครับ
สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟ กฟผได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Train doors open on the left.